วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูสถานีรถไฟญี่ปุ่นที่กำลังจะหายไปภายใน 2 ปีนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอิญเป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ ตอนนี้เรากำลังนั่งรถไฟไปยังสถานีที่เราพูดถึงค่ะ เนื่องจากที่ญี่ปุ่นประสบปัญหาประชากรลดลง เลยทำให้รถไฟในเมืองเล็กๆ มีผู้โดยสารน้อยลงไปด้วย โดยเฉพาะฮอกไกโด ซึ่งเป็นจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่น เมื่อเทียบกับพื้นที่แล้วประชากรของที่นี่ถือว่าเบาบางมากๆ ถ้าจะพูดให้เห็นภาพชัดๆเลยก็คือกรุงโตเกียวเนี่ยมีขนาดประมาณ 2,000 กว่าตารางกิโลเมตร แต่ฮอกไกโดมีมากถึง 80,000 กว่าตารางกิโลเมตรเลยค่ะ พื้นที่ต่างกันขนาดนี้แต่ฮอกไกโดมีประชากรเพียง 5 ล้านกว่าคน ส่วนโตเกียวมีมากถึง 14 ล้านคน พอได้ฟังแบบนี้แล้วนึกภาพออกหรือยังคะว่าฮอกไกโดมีประชากรน้อยแค่ไหน อัตราการเกิดน้อยลง ประชากรน้อยลง ผู้โดยสารรถไฟก็น้อยลงไปด้วย มันเลยทำให้สถานีเล็กๆ ตามเมืองต่างๆในฮอกไกโดค่อยๆทยอยปิดตัวลงไป หนึ่งในนั้นก็คือสถานีรถไฟในเมืองที่เราอยู่เองค่ะ เมืองที่เราอยู่ชื่อว่าเมืองชิปุเบสึ เรามาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อ 5 ปีก่อน ตอนที่เรามาครั้งแรกที่นี่มีสถานีรถไฟทั้งหมด 2 สถานี ชื่อว่าสถานีชิปุเบสึกับสถานีคิตะชิปุเบสึ แต่ว่าตอนนี้สถานีคิตะชิปุเบสึปิดตัวลงไปแล้ว ก็เลยเหลือแต่สถานีชิปุเบสึ แต่ก็อย่างที่เราบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วค่ะ มันกำลังจะหายไปในอีก 2 ปีข้างหน้า สิ่งที่เราทำได้ในฐานะเจ้าพนักงานโปรโมทการท่องเที่ยวของเมืองนี้ก็คือ เราจะแนะนำให้คนไทยนั่งรถไฟมาค่ะ เราอยากให้นักท่องเที่ยวไทยหลาย ๆ คนได้มาที่สถานีนี้ก่อนที่มันจะปิดตัว สามารถนั่งรถไฟจากซัปโปโรมาที่นี่ได้เลยนะคะ นี่คุยไปคุยมาก็เกือบจะถึงสถานีแล้วค่ะ นี่เรานั่งมาจากสถานีรถไฟเมืองข้างๆนะคะ สถานีนี้ไม่มีประตูออกแบบอัตโนมัติ เวลาจะลงก็ให้เอาตั๋วมายื่นให้นายสถานีแบบนี้ แล้วก็ลงมาจากรถไฟได้เลยค่ะ และทุกคนรู้ไหมคะว่าสถานีในชนบทส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้แหละ และรถไฟที่ให้บริการส่วนมากก็จะเป็นรถไฟตู้สั้นๆ แบบนี้ อันนี้ก็มีแค่ตู้เดียวเองค่ะ รถไฟแบบนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่ารถไฟแบบ one man ก็คือมีคนขับที่คอยดูแลรถไฟเพียงแค่คนเดียว ถึงแล้วค่ะสถานีรถไฟชิปุเบสึแต่ถ้าจะให้ออกเสียงให้ถูกในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะออกเสียงว่าชิปปุเบสึจริงๆ เราก็มาสถานีนี้บ่อยนะคะ แต่วันนี้เราก็เพิ่งสังเกตว่ามีคนเอาสติกเกอร์ซูมิโกะมาติดที่ป้ายด้วย น่ารักดีอะและระหว่างชานชาลากับรถไฟเราจะไม่มีที่กั้น เพราะฉะนั้นถ้ามากับเด็กๆ ต้องระวังให้ดีนะคะ ผู้โดยสารส่วนใหญ่ของที่นี่ก็จะเป็นนักเรียนที่นั่งรถไฟไปเรียนในเมืองข้างๆ หรือไม่ก็พวกตากล้องที่ตามมาถ่ายรูปรถไฟ เพราะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่เขาก็จะใช้รถยนต์กัน เดี๋ยวเราพาเข้ามาดูในสถานีนะคะ สถานีนี้ก็จะไม่มีคนเลย ไม่มีนายสถานีด้วย แบบนี้เขาจะเรียกว่าสถานีไร้คน หรือว่ามูจิเนคิค่ะ ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ยข้างในนี้ก็จะมีฮีเตอร์ด้วย เวลารอรถไฟหนาวๆก็จะได้เข้ามาหลบพักหนาวได้ค่ะ มีหนังสือให้อ่าน แล้วก็มีร่มให้ยืมใช้ และตรงนี้เป็นสำหรับคนที่ชอบสะสมตัวปั๊มค่ะ อันนี้สามารถหยิบไปได้เลยนะคะ ถ้าใครแวะมาก็อย่าลืมทักมาบอกเรานะ ไว้เราจะไปหาที่สถานีเลย วันนี้ไปแล้วค่ะ